สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศ หรือว่าต่างประเทศ สว่างใจกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสว่างตอนนี้เนาะ ก็อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาในเวลายามแลงเนาะ สว่างก็ลงมามัดข้าวเนาะ มามัดข้าวยามแลงเนาะ ก็แดดแดด ก็มัดก็ยังบ่เบิดดอก เพราะว่าวานนี้ก็จ้างคนเกี่ยวข้าวเนาะ ให้มามื้อนี้เพิ่นผัดบ่มาเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อย เพราะว่ามันแดด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ คือบ่แม่นยามเดือน 12 นี่เนาะ คือยามเดือน 5 ว่าซั่นซะ แดดก็แดดเหลือเกินเนาะ ทางเถียงสว่างเพิ่นก็ปั่นข้าวเนาะ ปั่นข้าวนาอีกทุ่งหนึ่ง ก็ยังอยู่ประมาณ 4-5 ไฮ่เนาะ มัดบ่แล้วซ้ำ เพราะว่ามันค่ำ มื้ออื่นพู้นแหละสิลงมามัดต่อ ตอนค่ำบรรยากาศบัดเย็นเนาะ บัดค่ำมืดซะ บัดกลางเว็นบัดมันแดดแฮงโพด ก็บ่ได้ลงมาแต่เว็นปานใดเนาะ เพราะว่ามันฮ้อน ผู้ทางนั้นเพิ่นก็ <laughs> มัดข้าวยามแลง ช่วงนี้ก็จ้างคนก็ยากๆ แน่เนาะ เพราะว่าไผก็เกี่ยวของไผของมัน เพิ่นก็เกี่ยวของเพิ่น เพิ่นว่าย้านมันหยองเพิ่นว่า ข้าวสว่างที่ว่าที่ยังบ่ได้เกี่ยวก็หลายเติบเนาะ ผู้หยองเบิดเลยทางลงผู้ ก็ยังบ่ได้ไปนำสาวกึมง่ายดอก เบิ่งทรงนี่เนาะ จ้างก็บ่มีคนมา จ้างมื้อวานนี่ก็ได้หลายเติบเนาะ ถ้าเพิ่นมามื้อนี้ก็คือสิดี พู้นทางผู้ลงเบิดแหละผู้ ทางลงผู้ เดี๋ยวสว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นไปเบิ่งเพิ่นปั่นข้าวเนาะ บ่ฮู้ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นคือกันบ่เนาะ แต่ทางฝั่งลาวเพิ่นเอิ้นว่าปั่นข้าวเนาะ ขึ้นไปเบิ่งก่อนว่าสิได้จักสอบเนาะปีนี้ ไฮ่งามไฮ่บ่งามเนาะ อันนี้ก็เป็นนาใกล้กันเนาะ บ่แม่นนาสว่าง เพิ่นก็กล้าเนาะ เพิ่นก็ปะกล้าไว้เลย ก็สิเป็นแบบนี้ เตี้ย กล้องก็มืดวะมืดวะอยู่แท้ ຄ່ຳແລ້ວ ຕາເວັນຊິຕົກດິນແລ້ວ. ເພິ່ນມາປັ່ນເຂົ້າໃຫ້ກະມາຄ່ຳເນາະ ບອກຕັ້ງແຕ່ໄດ້ 2 ວັນແລ້ວເນາະ ບອກເພິ່ນ ເພິ່ນຫາກະມາມື້ນີ້. ຖ້າເພິ່ນມາແຕ່ເຊົ້າກໍຄືຊິດີຢູ່. ອັນນີ້ມັດແລ້ວເນາະ. ມື້ລົງມາມັດໃໝ່. ບັນຍາກາດຍາມແລງ. ໂອ້ ພຸ້ນໄລກາ ໂຕນີ້ບັດຕົກແລ້ວ ເພແລ້ວ. ຂຶ້ນໄປເບິ່ງກ່ອນວ່າເພິ່ນປັ່ນໄດ້ຈັກສອບແລ້ວ.
ຫົວມັນ.
ປ້າ ໄດ້ 50. ເອົ້າ ໜ້າບໍ່ງາມຊິຢາກໄດ້ຮອດ 60.
ໂທນຳທຳແມ່.
ເອີ ຖ່າຍຄລິບເອົາຜູ້ບ່າວປັ່ນເຂົ້ານີ້.
ໃສ່ເຮຍເດ້ ໃສ່ເຖົ້າແກ່ ອອກມາສະບາຍດີເດ້ເຖົ້າແກ່.
ພຸ້ນ ເຖົ້າແກ່.
ໄປບັງລົດ.
ເອົາ ສຳພາດແນວໃດ? ເປັນເຖົ້າແກ່ໃຫ້ສຳພາດຢູ່.
ເຖົ້າແກ່ອັນ ຍັງຕ້ອງການເມຍນ້ອຍຢູ່ບໍ່? ຊິເປີດໃຈບໍ່?
ຫ່ານ
ດູ
ວ່າຖືກໃຈແລ້ວໂຫເລີຍ. ເພິ່ນຊິລອກລານເນາະ ເພິ່ນປັ່ນແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກໍທຳຄວາມສະອາດແຍງ.
ຍັງວ່າງຢູ່ບໍ່ ໂອ້ຍ ເຖົ້າແກ່
ว่าแต่เฒ่าแก่แล้ว ลูกน้องเด้ฉัน บ่อยากได้เพิ่มบ่
ลูกน้องอะ เออ ได้อยู่เพิ่มนะ
จักสิเพิ่มเนาะ
แต่นี่ก็
เดี๋ยวเบิ่ง เก็บข้าวเมื่อยโลด หัวย้อนตัวสู้ไปชอบเมียโลด ฮ้อนฮอดหนังตีนผู้เจ้าอีบาปเขานะกลัว
เดี๋ยวเอาครีมดึงเอาอยู่
ปานนั้นคือแหละ
เอ้ย แล้วเฮ็ดเวียกเมื่อยมากวนแล้วเนาะ แล้วหายหัวก็เป็นได้นี่
เราบ่หายดอก เราคนใจดี
บัดนี้สิไปหายคน
พวกรถพวกนี้พวกใจดีขนาด
<laughs>
ดีพวกบ่อยากหาย
ใจดีพวกบ่อยากหายเด้
แม่น อ่ะ สบายดีเท่านั้นก็ได้ โอ้ย ลูกคน
มันนักไปเรื่อย เออ ได้ข้าวน้อยมาห้างใหม่นะ
แม่ฮ้างแม่หม้ายเฮ็ดนาเฮ็ดได้ หน้าแม่ฮ้างแม่หม้าย แม่ฮ้างก็มี แม่หม้ายก็มี
เออ มีครบเบิด
ฮ้างแม่หม้ายครบกัน
เต็กเขา เทั้งผู้บ่าวก็มี เต็กเขา เดียวนี่ อันนี้สบายดีเพิ่นเนี่ย หมวกขาวๆ หั่นแหละ เฒ่าแก่เลย
แล้วก็ไปเรื่อยๆ เราบ่ได้ยืนให้ถ่ายใด
เฒ่าแก่รถที่ รถที่เขา
เขามายืนให้ถ่ายเนาะ เฒ่าแก่รถที่เขา นี่น่าจะเจ้าคน
เออ ฉันบ่
มา
ความสะอาดแล้วก่อนนี่ก็เนาะ ถ่ายก็ได้
บ่แล้วสิให้ทุกซอกทุกมุมนี่แล้ว
น้ำในก็ทันสร้าง ค่ายก็ค่ายนี่แหละ
อาจจะพลาดแบบไหนเฒ่าแก่ ฮะ
ให้มันได้ผู้สาวเห็นก็มีแต่ค่ายที่เขา
อ้าว บ่ย่านแม่อัน เห็นบ่ ย่านแม่ยังใส่ให้บ่ ຄ່ອຍກັບແລ້ວເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ ຊິໄດ້ຈັກສອບເດ້ບັດນີ້ເນາະ.
ເນາະແຫຼະ ຍັງບໍ່ດ່າ. ເອີຍ ໄດ້ເດ້ຈັ່ງໃດ.
ປ່ຽນເຄື່ອງຫຼັງແມ່ນກູກໍບໍ່ດີ. ທຽບ ທຽບໄປສອບໃສ່ຮູບໄປທຽບ.
ປັ່ນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກໍໄດ້ 53. ໂອ້ຍ 60 ກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບ່ອນໄມ້ ຂີດໄມ້
ທຽນກໍຊິນັບເອົາບໍ່ຊັ້ນ?
ນັບຊ່າງລົງເລີຍ. ມາວ່າເພື່ອທຽນ ໃຫ້ຍົກທຽນ ທຽນຢູ່ ນັບດີກວ່າ.
ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຢາກໄດ້ຫຼາຍ ມັນກໍຕ້ອງທຽນເອົາ. ແບບວ່າຕັກໃສ່ສອບໃໝ່ເນາະ. ນັບໃຫ້ມັນແມ່ນເດີ.
ອັນນັ້ນກໍນັບອອກກວ່ານີ້ລະ.
ວ່າເດີ ປັດຈຸບັນເຮົາໄດ້ 73 ສອບ.
20 30 40.
ໂອ້ ມັນສະຫຼາດ
ຈາກໄມ້
ມັນເອົາໄມ້ໄວ້ເປັນ 10 ສອບບໍ່ນະ?
ເອີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ
ໃຜຊິແມ່ນບັດນີ້ ອີກຄົນໄວ້ 53.
11 12 13 13 ເຄິ່ງ.
ໝົດເທົ່າໃດລວມເບິດນີ້?
ນັບເອົາຕິ ຈາກນີ້ໄປ.
ອ້າວ
ແຕ່ວ່າໄປຊີ້ເນາະ ລວມເທົ່າໃດເບິດນີ້ ນັບເອົາຕິ ເພາະວ່າ
ໂອ້ຍເນາະ ນີ້ໃຫ້ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນນີ້ມານັບນີ້.
ໃຊ່ແຕ່ນັ້ນເນາະ
ມັນຈະດີແລ້ວວ່າໄດ້ 13 ໂຕກໍໄດ້ແຕ່ສອງ
ໄດ້ 13 ຕິ.
เดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นจัดการเอง
45 ตอก 53 เคิ่ง
แปด
เออ บ่เกินบ่เหลือ
โอ้ย นับเขาแน่เด้อ เถ้าแก่เด้อ เที่ยงให้แท้ได้นี่
มานี่นะ มันดกว่านี่เนาะ
อันนี้ก็ 10
ไหลลงเลย
มา อันนี้ก็ 10 เขาบอกนำจะชอบอันนี้ก็บ่ฮอด 53 เคิ่งเลย
53 เคิ่งเนาะ
ก็แม่นมันนี่ พอผู้ดี เอาไปขายเลย
เอ้า
อัดให้เลยนะ
ถ่ายเอาแล้วเดี๋ยวนี้
เรียนสูงนั่น
อ้าว
โอ้ย เรียนอยู่ปลายไม้
บอกไปแล้วบัดนี้ จนในมืดก่อนได้
ถามให้ปกครองตัว
ถามแล้ว ถามไปไปยัง
ทอง ทอง หัวเลยทอง ทอง หัวเลย
53 เคิ่ง 53 เคิ่ง
50 52
3 เคิ่ง
52
หัวนี่ 53 เต้ง 54 เคิ่ง
ตกลงมันยังไง
ฮะ
เรื่องมันเด้
อ้าว สิเชื่อความไผบาดนี้
ยังไงซอย
ลงยัง
เรื่องยังย้อน
10 20 30 40
เฮ็ดแถวเท่าใดมันก็ 10 โลดนั่น เฮ็ดแถวละเก้าเลย
10 มันก็
ถ้ามึงหักไม้มันบ่ได้ฮอด 10
หนึ่ง สอง สาม สี่
ถ้ามึงหัก
เจ็ด แปด เก้า
มีแต่เก้าหนึ่งได้
เก้า
เก้าใช่นี่ ห้า
ว้าวุ่นเลยทีนี้
เออ เก้า
สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38
จักว่ามันว่า 10 แล้วเนาะ
42 44 46 48 50 52 52 ครึ่ง
โอ้
เข้าเต็งร่มเต็ง
52 ครึ่ง บ่แม่น 53 ซ้ำเนาะ
52 ครึ่ง
เอาอุ่นเลย เอาก็ว่า 52 ครึ่ง
แม่นแล้ว จึงมันนับหลายเทื่อ นับหลายเทื่อมันสิหลาย
สิไปต่ออีกบ่ หรือว่าเมือบัดนี้ เมือ คิดว่าปานถึงกลางคืนนะ หานอนนำผู้สาว โอ้ย สำบายแท้ <laughs> ຟັງແດ່ ຟັງແດ່ ຜູ້ນັ້ນວ່າຈັກເຂົາຢາກເວົ້ານຳຫຼືບໍ່.
ຊິເລື່ອງບໍ່ໄດ້ ຂອງມືໄດ້.
ປາດໂທ້
ໄປເຂົາບໍ່ເອົາໄປນຳດອກ ຄົນເວົ້າໄປທີ່ລະ.
ຈັກວ່າເມືອນອນກອງເອາະເຍາະຢູ່ແຈເຮືອນນະ ຈັກເວົ້າເກັ່ງຊື່. ໄປກິນຂ້າວບາດນີ້.
ອັນນີ້
52 ເຄິ່ງ ເປັນ 56 ເນາະ.
ເອົາສອງ ເລີຍ ເອົາເບິດ.
ຍັງຢູ່ລະວະ ຍັງຢູ່ວ່ານານະ. ເອົາສອງກ່ອນ.
ເອົາສອງ
ເອົາສອງ
ເອົາສອງນີ້ຕາລູກ ມັດຫົກເອົາລູກ.
ສະຫຼຸບແລ້ວແມ່ນ 52 ເຄິ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນກໍວ່າ 53 ເນາະ. ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະຫວ່າງກະຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້. ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງສະຫວ່າງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນານຳເນາະ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະສະຫວ່າງໄປແລ້ວ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ.